ข้อใดเป็นการเรียงลำดับโน้ตตามระบบตัวอักษรได้ถูกต้อง คำตอบคือข้อ 4 C D E F G A C ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบของตัวโน้ต คำตอบคือข้อ 3 หางโน้ต ข้อใดคือสัญลักษณ์เครื่องหมายแปลงเสียงดับเบิลแฟลต คำตอบคือข้อ 4 โน้ตเขต2ชั้น 4 ตัวมีค่าเท่ากับโน้ตตัวดำกี่ตัว คำตอบคือข้อ 2 2 ตัว ตัวโน้ตที่ปรากฏจากภาพคือโน้ตตัวอะไร คำตอบคือข้อ 1 ตัว C